สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับตาณฑวะพยากรณ์กันอีกแล้ว ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง วันนี้ก็จะเป็นวันที่ มีหลายๆเรื่องที่อยากจะเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เกิด หลังจากที่เราได้เตือนกันไปแล้วว่าชาวราศีเมษนั้นจะได้พักผ่อนในช่วงนี้ แต่ถ้าหากไม่ได้พักผ่อนมันจะกลายเป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นทำอะไรไม่ได้ไปซะเอง ต้องระวังเอาไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันอีกดีกว่าว่า ราศีใด ที่ จะมีเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อนฝูง ที่จะไปเหตุที่จะทะเลาะกันมีการ ความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน เรามาดูถึงชาวราศี เมถุนกันดีกว่า เรียกว่าอยู่กันให้ลุ้นสนานเนาะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย เรียกได้ว่ามันก็มีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีคนที่ห่างออกไปอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราจะต้องไปอยู่ตรงกลางระหว่างคนสองกลุ่มนี้พอดี เรียกได้ว่ามีเหตุที่ทำให้ เรา มาแบบกระทันหัน มีเหตุที่ทำให้แบบเราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ในสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วนใจ ทำอะไรก็ไม่ส่งผลออกไปอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ การที่เราจะต้องไปอยู่ตรงกลางระหว่างสองคนนั้นไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปไกล่เกลี่ยให้ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปทำอย่างนั้น ถ้าหากเราพยายามที่จะทำ มันก็จะไม่ได้ส่งผลให้มันสำเร็จมากนัก ไม่ได้ต่างจากการที่เราจะต้องไปอยู่ ไม่จะ ไม่ได้ต่างจากที่เราจะไปอยู่เฉยๆเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นดีๆว่า เอ้ย เรา ขอบเขตที่เราจะทำได้นะมันอยู่ที่ไหน ขอบเขตที่เราทำไม่ได้ มันอยู่ที่ไหนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังในเรื่องนี้ไว้ให้ดี คนที่เกี่ยวข้องกับเราฝ่ายหนึ่ง กับคนที่เกี่ยวข้องกับเราอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจ แต่ ในความเป็นจริงคนพวกนี้เนี่ยจะมีคนที่มีประโยชน์มากกว่า กับมีประโยชน์น้อยกว่า ถ้าเราแยกถึงสิ่งนี้ออกเราก็จะรู้ถึงหนทางในการจัดการของเราว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรต่อไปดี ก็ขอฝากไว้สำหรับชาวราศีเมถุน ซึ่งรับเหตุนี้เนี่ยไปเต็มๆ กับอีกราศีหนึ่งก็คือราศีกุม ก็เรียกได้ว่า มันมีอยู่สามฝ่ายใช่ไหม ก็คือไอ้ฝ่ายที่อยู่ตรงกลาง ฝ่ายที่ทะเลาะกันสองฝ่าย มันสองตัวละคร ที่สำคัญก็คือราศีกุมกับราศีเมถุน ก็จะอยู่ในเหตุการณ์ประมาณนี้ทั้งคู่ ถ้าไม่ได้ไปอยู่เป็นฝ่ายที่ทะเลาะ เราก็ไปอยู่ฝ่ายตรงกลาง ถ้าหากเราเป็นฝ่ายที่ทะเลาะ เราก็ต้องไปหาคนตรงกลางมาช่วย ถ้าหากเราเป็นฝ่ายที่อยู่ตรงกลาง เราก็พยายามมองว่าเราสามารถช่วยใครได้ช่วยแล้วเกิดผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนเป็นหลักและชาวราศีกุมรองลงมา สำหรับการพยากรณ์ที่จะมีในทุกๆวัน ก็ขอให้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันออกไปนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับตาณฑวะพยากรณ์ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ สวัสดีครับ